ที่นั่งพี่เขาอาคารให้ถึงแผงปะ
อะไรนะ
พี่เขาอาคารให้ถึงแผงไหม
ก็มีอยู่นะมีอยู่
ตัว
ดู
ไหน
เป็นรถเก๋งนะ
อ๋อ
เป็นรถเก๋งนะ เพิ่งได้มาใหม่เลย เพิ่งได้มาใหม่เลยซิงเลยมันหมาดเลย
โอ้
รถสวยเลยปี กำลังดีเลยแล้วเป็น แฮชแบ็ก5ประตู รถสวย
ทำไมเหรอ
นี่ไงครับนี่
โอ้
กำลังเก็บรายละเอียดให้ สีขาวมุก5 ประตู
หาวด้วย
นี่ครับเดี๋ยวขัดไฟหน้าให้สวยเลยให้เงาเลื่อมเลยสีทั้งคันนี่คือต้องสวยเลย
โอ้
แล้ว
เยี่ยมเลย
รถมา เดิมๆคือมาอย่างนี้เลยรถสภาพรถนี่คือเดิมมาอย่างนี้เลย อันนี้แม็ก ใหม่ ยางปี23อันนี้เป็นยางอะไหล่แต่เรามีให้เรามีให้เดี๋ยวสับเปลี่ยนให้หมดเลย
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็สีขาวมุก
หูข้างใน
ภายในสะอาดโอ้โหใช่ภายในสวย
สวย
นะ ABS Airbag คู่
โอ้
เกียร์ออโต้นะครับ
เบียร์เขา
พร้อมเลยนะแล้วก็คอนโซลเป็นสีดำ ภายในเป็นเบาะหนัง
เขาหนังด้วย
ใช่ครับภายในเบาะหนังด้วยภายในสะอาด นี่ครับกระจก ไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน ข้างหลัง
เขาหนังเขาสวย
สวย ข้างหลังสวยเบาะพับได้นะเบาะพับได้นะแบบ ลูกหลานหรือ ผู้สูงอายุนั่งทางไกลสบายๆ เอ้าพับลงได้เก็บของได้อีก
พักเลย
เสร็จปุ๊บ จะปรับนอน ปรับนอนก็ได้นะ
ห้อง
นี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยว มือกำลังเปียกไอ้นี่อยู่ นี่ อันนี้ปรับนั่งแบบปกติ นี่คือปรับนั่งแบบปกติเสร็จปุ๊บเมื่อยหลังอยากเอนหลังสักหน่อยเดินทางไกล
ใช่
ปรับนอนได้อีกนี่หลังจะเอนได้สบายเลย มีที่วาง
โอ้นี่ที่ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
แขนด้วย อันนี้ที่วางแขนอันนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำใช่
โหฟังแผง ฟังแผงค่ะใส่ให้น้ำอะไร
ใช่ถูกต้องนี่เลยอย่างนี้เลย นี่
โอ้ผักลายเลย
ขอนอนก่อนได้ไหมค่อยๆทำงานต่อ สบายเลย แล้วเป็นเบาะหนังด้วยนะไม่ต้องกลัว
ผักหนัง
นี่ภายในดูนี่ครับ เป็นไงดำเลื่อมเลย ลองดูครับก็สีนี่คืออยู่ในสภาพ 95% ได้เลยอ่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ข้าวผิดมาก
ใช่ครับแล้วนี้เดี๋ยว มันจะค่อยๆดันออกมา เดี๋ยวมันจะค่อยดันออกมา
ถ้าอยากอย่างละของละขังด้วย
ใช่ 1.8
เรื่องหกแล้ว
เครื่อง 1.8 นิสสันทีด้าโอ้ลืมบอกไปเลยนิสสันทีด้าเครื่อง 1.8 นี่
โอ้ โห
ภายใน เดิมเดิม
เอิมเพิ่ม
นี่น็อตกิ๊บเลยนี่ดูนี่ดูน็อตนี่ น็อตไม่มีกระดิกอ่ะ น็อตเดิมๆ
เอิมเพิ่ม
ภายใน อันนี้ซักได้นะเนี่ย นี่ แล้วนี่มันตัวปรับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตรงนี้ผ้าห่มเหรอ
ใช่มีพวกด้วยไม่ใช่ นี่ โยกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โยกปรับเบาะหน้า
อ๋อ
ถ้าไม่ผิดนะ นี่คือ ห้องเก็บยางอะไหล่ สวยนะเดิมๆเลยไม่มีชน
อ้าวค้างหน่วยอ่ะ ค้างไหน
มีด้วย <laughs> ยางอยู่นู่นยางอยู่นี่ยางอยู่นี่ยางอยู่นี่
อ้าว
ยังอยู่ที่รถยังอยู่ที่รถ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีพร้อม
ไอ้ห้องวัว
ใช่เดี๋ยวนี้ติดกาวให้ใหม่ เดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่รายละเอียดให้ใหม่ ไฟท้ายเดิม สวย
เอิม
นี่ยางพร้อมเลย
สวย
แม็กยางสวยอันนี้คือตัว สีก็ 90% อย่างที่บอกแหละสวยสีสวย
90%
ใช่
ให้ถึง100
และอย่างพามาดู เดี๋ยวมาดู
เอาเถอะไม่ให้
ได้ นี่พามาดู กุญแจ อันนี้เตารีด อันนี้คือเตารีด
ฮะ พี่ไอ
หรือกุญแจอันนี้เป็นกุญแจนะ นี่คือรีโมท
พี่เออ
นี่รีโมทเราไม่ต้องใช้แล้วเราก็บิดตัวนี้ขึ้น กดหนึ่งที บิด ไฟทำงานแล้ว
พยายามมา
เครื่องทำงานแล้ว ภายในสวยอ่ะคือสวยเลยอ่ะ
สวยเลย
ภายในคือสวยเลย
ใครให้ครับ
ใช่ นี่แล้วก็กุญแจตัวนี้คือเราก็เก็บไว้เลยเก็บติดไว้กับตัว เก็บติดไว้กับตัวจะล็อกรถกดล็อก ล็อกแล้วเรียบร้อย
ออกแล้ว ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ถ้าจะปลดล็อกก็ใช้ที่รีโมทก็ได้หรือที่ตรงนี้ก็ได้ นี่สำหรับรุ่นนี้คือ 1.8
168
ใช่ครับ 1.8 ราคาก็ 80,000
ขอคือห้องเรื่องเหรอ
เอาได้ ห้องเครื่อง เดิมๆเลยห้องเครื่องก็คือยังไม่ได้เก็บ
โอ้
งานเลยนะคือห้องเครื่องเดิมๆมาเลยเพราะรถเพิ่งมา
เพิ่ ม ซึ่งนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้แล้วก็จะมี ฝาครอบ
หาครับ
เครื่องให้ มีฝาครอบเครื่องให้อีกทีหนึ่ง นี่น็อตเดิมเลย นี่เดิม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 ไม่มีกระยับเลยนะน็อตอ่ะ นี่น็อตสวยใช่โอ้น็อตสวยเลย
ไม่ดีเลย
นะครับแล้วก็ ซ้ายขวาเดิมหมดช่วงล่างนิ่มไม่มีดัง ตัวนี้ช่วงล่างนิ่มเลยกิ๊บเลยช่วงล่างอ่ะ
เรื่องล่าง
ช่วงล่างกิ๊บเลยไม่มีดังเลยครับไม่มีโคลงขับนี่สบายเลยครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดตั้งศูนย์ให้พร้อมเลย ครับผม นี้เอาไป
เอาตรงนี้หายไปไหนอะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อ๋อ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้เลย เดี๋ยวทำให้กิฟเลยไม่ต้องกลัวเลย
ครับครับ
ขอให้เพื่อนๆเอาเถอะ แล้วเพื่อนๆสนใจมาเลย เอาไป เดี๋ยวทำให้เลย ราคา เครื่อง 1.8 เดี๋ยวเอาไป 89,000 บาท
เฮ้ยถูกตัง
89,000 บาท ได้อะไรบ้างอ่ะ โอนให้ด้วย
โห
น้ำมันเครื่องถ่ายให้ด้วย
ครบเลย
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ให้เดี๋ยวให้น้ำมันอีกหนึ่งถัง
เอา
เอาไปเลย
พร้อมไหม
เอาไปเลย พร้อมใช้งานเลย คือไปถึงปุ๊บ ว่าภาษีต่อให้ด้วย
โห
ภาษีต่อให้ภาษีต่อให้โอนให้ น้ำมันเครื่อง น้ำมันหนึ่งถัง เติมให้ไปเลย ถูกใจไหม
ถูกไป
โอเค ถ้าถูกใจไงก็ฝาก
ถูกติดตาม
ติดตาม
ห้องอะไร
ฝากกดติดตาม อันซิ่ง
ทางวิ่งมาอวดได้ไหม
รถสวยใช่ครับอันซิ่งรถสวย หรือโทรมาที่เบอร์ 0639071228 อันนี้โทรได้ตลอดนะครับ
โทรศัพท์ออกพี่ปีรู้มึง
โทรถาม โทรได้ตลอด 24 เลย แต่จะรับไหมตอนดึกๆอะไรเงี้ยไม่รู้นะ <laughs> แต่โทรได้ 24 <laughs> คุยกันได้ครับ สอบถามได้เรื่องรถเรื่องรายละเอียดรถเป็นยังไงบ้างอะไรไงบ้าง มีส่งไหมมีอะไรไหม100 กิโลส่งให้ฟรี
โห
100 กิโลส่งให้ฟรี
ส่งสีส่งสี
100 โลส่งให้ฟรี แต่หลังจากนั้นแล้ว เดี๋ยวเรามาโทรกิ้งก้างมาคุยกัน โอเค ครับผมยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับผมครับ